ดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง SnowthiP เราชื่อทิป ส่วนเนี้ย สีขาวน่ารักน่ารักเนี่ย ชื่อ Snow วันนี้เราจะมารีวิวนิยายใน list อะไรนะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง มีเซิร์กตัวน้อยถูกแอบเลี้ยงไว้ในบ้านของท่านนายพล ผู้เขียนดักแด้สีรุ้ง เจ้าของผลงานรู้ตัวอีกที นกโดโด้ rank F ของผมก็กลายเป็นสุดยอดบอสไปแล้วล่ะ และเกิดใหม่เป็น solo hunter สาย support สองเรื่องนี้ ยอดวิวสูงมาก นิยายเรื่องนี้เป็นแนวแฟนตาซี โลกยุคดวงดาว สัตว์วิเศษ ตลกแล้วก็ feel good เป็นนิยายวายแฟนตาซีเบาสมองที่คนชอบนิยายวายสายแฟนตาซีจะต้องหลงรัก แนะนำตัวละครนะคะ นายเอกไป่เหยียนซี เป็นกิเลนดำอายุ 2,000 ปี นิสัยเด็กน้อยแสบซน ไม่ชอบหัวไชเท้า วงเล็บ พักอ้วก แล้วก็ เขาคิดว่าปลาดีต่อสมองใช่ไหม ใครกินปลาแล้วจะหล่อ เอ้ย ใครกินปลาแล้วจะฉลาด ถ้าใครชอบสโลแกนนี้ก็ ไปใช้ได้เลย เราอ่านเรื่องนี้ไปก็ โอ้ ปลาส้ม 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 ปลาส้มดีที่สุด ใครสายปลาส้มนะ เราสายปลาส้ม ส่วนพระเอกลูเทอร์ เป็นนายพล สุดหล่อ รวย สายเปย์เก่งประจำดวงดาวนะคะ พระเอกของเราเกิดในตระกูลผู้สืบทอดของหงแดง ซึ่งมีสมาชิกในตระกูลถึง 3 คน เยอะใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมถึงมีแค่3 คน ต้องไปอ่านเรื่องนี้แล้วแหละ เราจะมาเล่าเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้นะ อาจจะมีสปอยนิดหน่อย เริ่มที่ว่าโลกที่เราอยู่อาศัยในปัจจุบันเนี้ย แตกสลาย ทำให้ป่าเหยียนซีนายเอกกิเลนดำของเราต้องหนีออกมา พอเจอดวงดาวที่เหมาะสม ลูกกิเลนน้อย ก็เลยหลับไหล จนกระทั่ง 1,000 ปีต่อมา ลูกกิเลนน้อยของเราก็ตื่นขึ้น ประจวบเหมาะกับที่ พระเอกที่เป็นท่านนายพลผู้เก่งกาจได้มาตรวจสอบ ดาวดวงใหม่พอดี น้องก็เปิดตัวเลยค่ะ ด้วยการ กระโดด กินยานของพระเอก เพราะคิดว่า เป็น ปลากระเบน ยานของพระเอกเนี่ยเป็นยานแบบ ยานที่แข็งแรงมาก แม้แต่สัตว์อวกาศระดับ3เนี่ยก็ไม่สามารถโจมตีได้ แต่น้องค่ะ แต่น้องแค่ข่วนเบาๆก็เข้าแล้ว ทำให้ท่านนายพลของเราเนี่ยประทับใจน้องเลยทันที ซึ่งสองคนนี้ก็ปะกัน พอท่านนายพลเจอกิเลนน้อยใช่ไหม เขาก็คิดว่า เอ๊ะ นี่มันตัวอะไร ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ใช่ลูกเซิร์กหรือเปล่า ต้องเป็นลูกเซิร์กแน่ๆเลย เพราะลูกเซิร์กอะมีหลายรูปแบบแล้วก็ตัวสีดำแบบนี้แหละ แต่ว่าน้องดันใช้ไฟประจำตระกูลของพระเอกได้ ตอนที่ท่านนายพลกำลังจะกลับ ก็มีบันไดเลื่อนออกมาจากกระเบนยักษ์ น้องกิเลนของเราก็เลย เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ น่าสนใจจังเลย ฟุบ เข้าไปอยู่ในยานตอนที่กำลังจะปิดพอดี แล้วยานก็ออกตัวไป พอเข้าไปในยานได้ น้องก็แสดงอิทธิฤทธิ์เลยค่ะ อุ๊ย ของอันนี้น่าสนใจ อย่างว่าคนหลับไปพันปีโลกมันก็ต้องพัฒนาเนาะ แบบ อันนี้อะไร อันนี้อะไร แล้วยานก็เคลื่อนมาถึงนอกอวกาศ น้องก็จะทำลายยาน แต่ถ้าน้องทำลายยานที่นอกอวกาศเนี่ย มีน้องคนเดียวที่จะรอดชีวิต เพราะว่ามนุษย์ปกติหายใจในอวกาศไม่ได้ น้องผู้แสนดีของเราก็เลยแบบ โอ๊ยมนุษย์ เราช่วยเอง เราจะปล่อยเธอไป และน้องก็เลยนั่งยานไปต่อ เพราะคิดว่ามนุษย์จะพาตนไปส่งที่บ้านก็คือดาวดวงเดิมที่ตนเองเพิ่งจากมา ส่วนพระเอกเนี่ยเข้าใจว่า อุ๊ย น้องคงอยากตามเรามาด้วยแหละ ก็เลยพากลับดาวแม่ แล้วพอถึงดาวแม่เท่านั้นแหละค่ะ น้องก็โบเบ้ไปเลยค่ะ นี่มันขบวนการลักพาตัวเด็กชัดๆเลย อาละวาดใหญ่เลย จนพระเอกของเราเกือบจะสิ้นชื่อเลยทีเดียว แต่ยังไม่ทันจะสิ้นชื่อ ปู่ของพระเอกก็มาช่วยไว้ก่อน ด้วยการใช้หัวไชเท้ากำจัดกิเลนดำ น้องของเราเนี่ยกลัวหัวไชเท้าเป็นชีวิตจิตใจ ใครสายไม่ชอบผักเนี่ยกดไลค์เลยนะคะ แต่เราว่าหัวไชเท้ามันก็ลอยออกนะ ต้มเป็นซุปเนี่ย <sniffs> อร่อย หลังจากที่ปู่มาช่วย ท่านนายพลของเราก็เลยรู้ว่า อ่ะ ปู่ของตัวเองเนี่ย รู้จักกับไอ้เซิร์กตัวเนี้ย ก็เลยเก็บเซิร์กไปเลี้ยงที่บ้าน ในระหว่างรอปู่ตนเองกลับมาจัดการกับคนรู้จัก ทีเนี้ยพอทั้งสองอยู่บ้านเดียวกัน เกิดเรื่องราวขึ้นค่ะ อาจจะบอกว่า1วัน100เหตุการณ์มากค่ะ เรื่องนี้แล้วก็สนุกตลก ซึ่งแบบน้องก็แบบว่า เธอทำอะไรอ่ะ ทำไมโง่จัง อะไรอย่างงี้ น้องจะมีสโลแกนประจำตัวนะ แบบ ผักอ้วก <laughs> ผักอ้วก ซึ่งก็คือหัวไชเท้า แล้วก็มีความคิดว่า กินปลาแล้วฉลาดที่สุด เรื่องนี้มีเป็นอีบุ๊กนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเราแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นะ ราคาปกอยู่ที่ 249 บาท มีเนื้อหาทั้งหมด 58 ตอน 5 ตอนพิเศษ การันตีความสนุกเรื่องนี้เพราะเราเป็นสายแฟนตาซี อีอีอีใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากให้รีวิวเรื่องอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย